สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพอดีวันนี้จริงๆวันนั้นทำคลิปเอาไว้แล้วแต่มันเกิดอุบัติเหตุในการพูดผิดถ่ายคนเดียวทำเองคนเดียวมันก็เลยมีอุบัติเหตุนิดหน่อยทำให้พูดวันอังคารหายไปเป็นพูดวันพฤหัสเบิ้ลสองครั้งก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิป delay และพอจะทำจะทำก็ติดภารกิจฟิชโชต่างๆมากมายทีนี้ตอนนี้พร้อมแล้วอ่ะก็เลยรีบมาทำคลิปให้ทุกคนจะได้มีเวลาไปซื้อวันพรุ่งนี้นะคะเริ่มกันที่วันอาทิตย์เหมือนเดิมได้ไพ่ใบนี้นะคะแนะนำให้ซื้อเลขกาลากินีเลขที่ไม่ไม่เป็นมงคลหรือเลขที่ทำให้เราไม่สบายใจซื้อได้เลยนะคะเพราะวันอาทิตย์ซื้อเลขพวกกาลากินีเลขไม่สบายใจมันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะลองซื้อกันได้เลยอ้อลืมไปพูดไปถึงวันอาทิตย์ละลืมขอบคุณสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์ผู้น่ารักผู้ใจดีคือวันนี้จะเป็นน้ำพริกของครัวเจจี้นะคะซึ่งมีทั้งหมดตอนเนี้ยถ้าเป็นไซส์เล็กมีทั้งหมดสี่รสด้วยกันนะคะส่วนตัวชอบกินไอเนี่ยกากหมูอร่อยแล้วก็จะมีตัวไอ้นี่ค่ะมันจะมีกากหมูมีปลาดุกเอ่อน้ำพริกปลาดุกนะคะปลาไอ้น้ำพริกปลาย่างแล้วก็น้ำพริกปลาร้าแล้วก็แจ่วบองมีอยู่สี่รสชาติด้วยกันเห็นไหมรีบทำคลิปลืมเดี๋ยวสปอนเซอร์ตำหนิเอาเดี๋ยวจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้นะคะแล้วก็ฝากกดหรือฝากกดติดตามเพจครัวเจจี้ด้วยนะคะอ่ะมาคุยต่อซีเรียสซีเรียสวันต่อกันที่วันจันทร์นะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะย้ำวันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะคนที่เรานับถือที่สุดวันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภในหวยรัฐบาลซื้ออายุเขาเบอร์ติดต่อเขาได้เลยค่ะส่วนคนวันอังคารที่หายไปได้ไป <laughs> ให้ซื้อเลขการทำบุญอุ้ยนะคะเพราะว่าการทำบุญจะให้โชคให้ลาภในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะซื้อกันได้เลยถ้าเราไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็ลองเอาอายุท่านก็ได้หรือจะเอาเบอร์ติดต่อท่านก็ได้แต่ถ้าท่านแก่มากแล้วอ่ะแก้วจะเอาวันเดือนปีเกิดท่านบวกอายุนะลองดูส่วนวันพุธนะคะให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนวันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนนะที่อยู่อาศัยก็คือบ้านเลขที่บางคนน่ะตัวอยู่ที่บัตรประชาชนอยู่ที่อย่างแก้วบ้านอยู่หลังนึงบัตรประชาชนก็อยู่ที่นึงส่วนคนวันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบจงมั่นใจตัวเองชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นไม่ต้องคิดมากนะคะอ่ะแล้วก็วันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานของตัวเองหรือถ้าเรารู้สึกว่าเลขการทำงานมันออกบ่อยๆแล้วเยอะแล้วซ้ำแล้วนู่นนี่นั่นซื้อเลขคนรักก็ได้ค่ะลองซื้อเลขเกี่ยวกับแฟนหรือคนรักของคุณดูวันนี้คุณจะได้เฮงๆปังๆลองถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไรนะคะอ่ะอย่าลืมใคร สนใจสั่งน้ำพริกครัวเจจี้ได้เลยนะคะสามกระปุกร้อยค่ะ สั่งไปได้เลยนะอร่อยจริงเพราะว่าแก้วกินอันนี้หมดไปสองสามกระปุกแล้ว อ่ะมาวันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับแทนแทน วันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับทรัพย์สิน สมมุติเรามีทรัพย์สินอยู่มูลค่ากี่บาทซื้อไปเลยหรือถ้าไม่รู้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะรับรองคุณจะเฮงคุณจะปังนะย้ำวันเสาร์ซื้อเลขรหัสเอ่อทรัพย์สินหรือเงินเก็บหรือรหัส เอ ที เอ็ม เลือกเอารับรองเฮงใครที่ติดตามหมอแก้วนะคะแก้วฝากเรื่องครัวเจจี้แล้วแก้วก็ฝากกดติดตาม TikTok ของหมอแก้วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะคอยอัพคลิปเทคนิคเสริมดวงไปดูกันได้เลยแล้วก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับร้านรีวิวร้านอาหารเพราะเริ่มอ้วนมากต้องทำของกินรีวิวแล้วโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ